ครับผมมี Z Edition นะครับเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะคันนี้นะครับได้เป็น 2.4 ตัว Mid นะครับและแต่เป็นตัว Z Edition เกียร์ออโต้นะครับเป็นตัว cab นะคุณผู้ชม ใครชอบใครสนใจจับจองให้ทันนะครับ สภาพอย่างสวยเลยตาโลโก้ Toyota มาชัดเจนนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ Daytime Running Light มาครบ คันนี้เลขไมล์วิ่งเพียง 60,000 เท่านั้นนะครับ ขายเพียง 469,000 บาทนะ สุดยอดของความคุ้มนะครับพวงมาลัยนี่อย่างสวยตาโลโก้ Toyota ชัดเจนนะครับ หน้าจอมีไปครบๆ หัวเกียร์เนี่ยใสกิ๊กหมดเลย ภายในอย่างสวยอย่างดูดีคุณผู้ชมได้เกียร์ออโต้อีกต่างหากนะ จับจองให้ทันนะครับผมใครที่ชอบใครที่สนใจนะครับ รีบดูคลิปนี้ให้จบครับผมเชื่อได้ว่าตัดสินใจได้แน่นอนครับครับผมสมการรอคอยแน่นอนนะครับสำหรับ Z Edition ตัวเตี้ยนะครับ ตัวนี้นะครับได้เป็นเกียร์ออโต้เลยเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะ รีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันก่อนเลยนะครับคันนี้บอกเลยว่าสภาพสวยกริบนะครับอยู่ในโฉมปี 2022 นะ ราคาบอกเลยว่าอย่างแจ่มนะ 469,000 บาทเท่านั้น สภาพตัวสีมุมเหลี่ยมตัวรถทั้งคันนะครับดูดีสุดนะ อันนี้ล้างทำสปาขัดเคลือบสีเรียบร้อยครบๆนะครับพร้อมขายแล้วคุณผู้ชม ฟิล์มติดให้ใหม่ด้วยนะครับสำหรับฟิล์มที่เสื่อมสภาพนะ ที่เราจัดให้ใหม่เลยนะครับเนี่ยเห็นไหม ดูดิ สวยกริบเลยคุณผู้ชมแล้วดูภายในดิ อย่างใหม่นะครับได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับจับจองให้ทันนะคุณผู้ชมนะ สภาพอย่างดีเลยครับผมสำหรับคันนี้นะครับได้เป็นตัว 2.4 ตัว Mid นะครับ Z Edition เลย 469,000 บาทครับผมเลขไมล์วิ่งเพียง 60,000 กิโลเท่านั้นอยู่ในโฉมปี 2022 นะ ไฟหน้านะครับได้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ Daytime Running Light กรอบโคมเนี่ยไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนี่มีเบ้าในส่วนตัวเบ้าตัวไฟตัดหมอกมาด้วยนะเผื่อคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากเอาไปติดเพิ่มนะ จัดได้เลยนะครับ กระจังด้านหน้าช่องลมทุกอย่างนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยหักนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ ตัดกับสีดำเป็น Piano Black นะสำหรับตัวกระจังด้านหน้านะ ตกแต่งมาอย่างสวยนะครับกรอบโคมไฟหน้าเนี่ยใสกิ๊กนะครับ ตาโลโก้ Hilux ชัดเจนนะครับ ล้อแม็กเนี่ยได้เป็นอัลลอยเรียบร้อยนะ ยางได้เป็นยางดันลอปนะครับ ยางปี 2024 ด้วย โอ้โห ปีใหม่เลยคุณผู้ชม ยางปีใหม่เลย สภาพใหม่กิ๊กเลยนะครับคันนี้โช้คเชิกทุกอย่างนะครับ สวยกิ๊บครับผม ตามสีจากโรงงานไปครบนะครับ หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขเลย บางคนคมกริบเลยตาโลโก้ Hilux ชัดเจนนะ นี่ ซุ้มล้อด้านในสวยกริบนะครับ สีไข่ไก่นะ เนื้อไข่ไก่นะ สวยมากนะเนี้ยเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับ ตาโลโก้ Hilux คมชัดนะครับ กระจกมองข้างเป็นโครเมียม มาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ ตัวเนื้อฟิล์มทุกอย่างติดแล้วใหม่ให้หมดเลยรอบคันนะครับ โอ้โหนี่ เป็นไง เรื่องงานบริการปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเรานะ ในส่วนตัวภายในนะครับ สภาพสวยสดงดงามครับผม พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ มาพร้อมหน้าจอเรียบร้อยครบๆหัวเกียร์ใส่กริกนะครับ ตัวนี้นี่ เป็นไง มาสุดมาคมนะคันนี้นะ หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับ ตัวแผงประตูทุกอย่างเนี่ยบอกเลยว่าสุดจะสวย หัวน็อตแต้มสีโรงงานครบๆนะครับผม ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับและแน่นๆสวยๆตึงๆนะฝ้าด้านบนไม่มียันไม่มีเจิมครับผม หัวน็อตเนี่ยคมกริบนะครับพร้อมเมคอาร์ตชัดเจน มาพร้อมนี่เลยนะครับแผ่นเพจระบุที่เครื่องถังปีผลิตแบบชัดๆคมๆคุณผู้ชมเมคอาร์ตคมชัดหมดนะครับ เบาะแคปมีไปเรียบร้อยครบๆครับผมตัวนี้สภาพสวยมากนะสภาพสวยมาก ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับได้เป็นอัลลอยอย่างเงาคุณผู้ชมดูดิ ใหม่จัดเลยนะ ยางปี24ทุกล้อแน่นอนนะครับแล้วช่วงล่างเนี่ย สภาพใหม่เก๊กเลย โอ้โหมีคำไหนเกินคำว่าใหม่อีกไหม สภาพดีมากคุณผู้ชมคันนี้เนี่ยไม่แพ้ป้ายแดงแน่นอนผมการันตีให้เลยสวยกริบเลยครับผม บางโคนนะตาโลโก้นะครับทุกอย่างมีไปแบบครบๆนี่เลยมาพร้อมในส่วนของตัวแคดดี้บอยนะครับ ใครไม่ชอบบอกผมนะเดี๋ยวผมเอาออกให้นะครับในส่วนของตัวไฟท้ายเนี่ยไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยหักและเป็นไฟท้ายแบบตัวยกสูงเลย นี่ กรอบโคมใสกริกนะครับตาโลโก้โตโยต้าชัดเจนที่จับด้านหลังเป็นโครเมียมนะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่3นะตาโลโก้ Hilux นะครับไฟท้ายทุกอย่างนะไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยหักเลย ตาโลโก้รีโวนะครับตาโลโก้ Hilux มีไปครบๆนะครับผมในส่วนของตัวแม็กไลเนอร์เนี่ยใหม่กิ๊กเลย ใหม่จัดเลยนะครับ หัวน็อตตะคงตะเข็บทุกอย่างนะครับริ้วรอยสักนิดไม่มีครับผมหัวน็อตนี่คมกริบนะพร้อมแต้มสีจากโรงงานนะครับ ในส่วนของตัวโครงสร้างตัวรถนี่ดูดีสุดนะครับหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับหัวน็อตนี่บอกเลยว่าคมกริบนะ เมคอาร์ตชัดเจนหมดนะครับตัวแม็กไลเนอร์สภาพอย่างสวยเลย เอาไปใช้งานกันยาวๆครับผมสำหรับช่วงล่างนะเพาเพลนี่แต้มสีโรงงานครบๆนะครับยางอะไหล่มีไปครบเครื่องนะ แหนบทุกอย่างนะใหม่กิ๊กหมดเลยแม้กระทั่งตัวท่อนะคุณผู้ชม โอ้โหนะ ใหม่มากนะคันนี้จองให้ทันนะคุณผู้ชมนะสติกเกอร์ Z Edition มีไปครบๆนะครับในส่วนของตัวล้อเนี่ย คมสุดๆนะครับ ล้อนี่ใหม่สุดๆเลย แทบจะแบบใช้งานค่อนข้างน้อยนะผมว่านะสำหรับคันนี้นะครับนี่เลขตัวถังนะชัดเจนนะครับช่วงล่างดีเลยคุณผู้ชมสนิมไม่มีเกาะนะครับสภาพอย่างสวยถ้าเน้นเอาไปใช้งานนะตอบโจทย์มากนะครับหรือว่าจะเน้นไปขับเที่ยวขับอะไรนะผมว่าตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับของ Toyota Revo นะโฉมนี้นะมันเหลือคุณผู้ชมได้หมดนะครับได้หมดถ้าสดชื่นเลยคันนี้นะครับอย่างคุ้ม ในส่วนของตัวนะครับเลขไมล์ไฮไลท์ของเขาเลยนะครับสำหรับเรือนไมล์เป็น MID แสดงผลเป็นจอสีนะ สำหรับตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัว Mid เนาะเท่ากับแบบเหมือนตัวท็อปเลยนะสำหรับตัว Z Edition นะเลขไมล์วิ่ง 60,000 ครับผม มาอย่างคุ้มเลยคุณผู้ชมเลขไมล์วิ่งแค่ 60,000 เท่านั้นตัวนี้แบบหล่อมากนะครับสภาพดีมาก พวงมาลัยเป็น multifunction มาเรียบร้อยครบๆนะครับไม่แพ้ตัวยกสูงแน่นอน หน้าจอนะครับเป็น touch screen นะ เชื่อมต่อได้หมดคุณผู้ชม Apple CarPlay Android Auto นะมาหมดเลย มาหมดเลยครับผมแน่ คอนโซลอย่างสวยนะครับ มาพร้อมนี่เลยนะครับผมเก๊ะใส่ของนะ ด้านบนเป็น cool box นะครับ ด้านล่างก็เป็นเก๊ะใส่ของปกติเห็นไหมป้ายรถเข้าใหม่ยังอยู่เลยคุณผู้ชมเพิ่งมาสดร้อนๆนะจับจองให้ทันนะคุณผู้ชมนะ นี่มาสุดมาคมนะคันนี้นะครับม่านบังแดดนี่สวยกริบเลย ตัวเนื้อหนังทุกอย่างนะสภาพดีมากนะครับที่ใส่แว่นแล้วไฟเฟยทุกอย่างติดหมดครับผม งานสวยงานกริบนะงานใหม่หนึ่งคันนะครับ มาพร้อมตัวกระจกนะ แล้วสติกเกอร์ติดจากโรงงานไปครบๆนะครับ งานดีเลยนะครับผมสุดจะสวยคุณผู้ชมคันนี้ ตัวแอร์บอกเลยว่าฉ่ำนะครับ หัวกงหัวเกียร์เนี่ยใส่กริปหมดนะ มาพร้อม Eco Mode Power Mode นะครับ ตัวนี้มาอย่างคุ้มออปชั่นเต็มมือคุณผู้ชม จับจองให้ทันนะครับ หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขนะสำหรับตัวแผงประตูนะครับ ในส่วนตัวแผง ประตูแคปนะ หัวน็อตคมกริบเลยนะครับเมคองเมคอาร์ตทุกอย่างชัดเจนนะ ภายในสวยนะครับ สภาพดีสภาพเด่นคุณผู้ชม จับจองให้ทันนะครับ ตาโลโก้ Hilux ชัดเจนนะครับล้อแม็กเนี่ยอันลอยอย่างกริปอันลอยอย่างใหม่เลยคุณผู้ชมดูดิ ในส่วนของตัวบังโคลนนะครับตาโลโก้ Hilux ชัดเจนนะครับ ในส่วนของตัวกระโหลกซุ้มล้อด้านในเนี่ยทุกอย่างเนี่ยสวยกริบหมดนะ นี่ มาสุดจะคมเลยนะครับคันนี้เอาไปใช้งานกันยาวๆครับผมใครที่ชอบใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อเบอร์หลังได้เลยนะครับที่ 0986276862 ครับผมหรือสามารถ add ไลน์เบอร์หลังได้นะ ที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลย ใครอยากมาดูรถจริงนะครับ สามารถมาติมาติงรถด้วยตัวเองกันก่อนได้นะ ผมอยู่เสรีไทย68แยกที่1นะครับมีนบุรีกรุงเทพเนาะก็โทรกันเข้ามาก่อนก็ได้นะครับสำหรับเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวหลังส่ง location ให้นะครับ บอกเลยคันนี้คุ้มค่าต่อการซื้อแน่นอน กระโหลกซุ้มล้อนะครับผมสวยกริบนะฉนวนกันความร้อนด้านหลังเครื่องอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ แบตเตอรี่ลูกใหญ่นะครับ ไฟแน่นเปี้ยนะ นี่เบ้าไฟหน้านะครับ คานกลางนะ คานเบ้าไฟหน้าทุกอย่างบอกเลยไม่มีคดไม่มีงอหัวนุ้งหัวน็อตไม่มีกระดิกนะ LR มีไปครบๆนะครับหม้อน้ำตาโลโก้โตโยต้าไปชัดเจนนะครับ LR มาแบบครบเครื่องนะ สภาพค่อนข้างที่จะสวยสมบูรณ์เลย หัวน็อตนะครับผมไม่มีรอยแกะรอยไขนะสำหรับตัวในห้องเครื่องนะครับ สภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะท่อแอร์สายฟงสายไฟทุกอย่างนะครับ บอกเลยว่าใหม่หมดจด ABS ตามสีโรงงานครบๆนะครับ ฝั่งแก้มนี่สวยกริบนะเมคอาร์ตมาชัดเจน นี่เห็นไหมสวยกริบเลย หัวน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยแกะรอยไขเมคอาร์ตคมชัดนะครับ มาพร้อมปั๊มตาโตโยต้าไปครบๆเลย ตัวฉนวนกันความร้อนด้านบนฝากระโปรงนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์สติกเกอร์ติดจากโรงงานไปครบนะเมคอาร์ตคมชัดนะครับ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับผมโอ้โหนี่ฝั่งแก้มนี่สวยกริบหมดเลย ใครชอบใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเบอร์หลังได้เลยนะครับ ที่ 0986276862 นะครับผมหรือสามารถ add ไลน์เบอร์หลังได้นะ ที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลย ใครอยากมาดูรถจริงอย่างที่แจ้งนะครับผมแอดไลน์เบอร์หลังเบอร์นี้เข้ามาได้เลยนะครับบอกเลยคันนี้คุ้มค่าต่อการซื้อแน่นอนเนาะได้โฉมปี 22 ด้วยแล้วราคาอย่างแจ่มเลยคุณผู้ชม 469,000 บาทเท่านั้นนะครับราคาดีราคาเด่นคุณผู้ชมจับจองให้ทันนะครับสภาพดีสุดเลยสำหรับคันนี้สำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถโอนจองออนไลน์ได้นะครับเรามีไฟแนนซ์นะวิ่งเซ็นได้ถึงหน้าบ้านเลยถ้าใครไม่สะดวกที่จะมารับรถก็สามารถเอารถสไลด์นะครับไปส่งถึงหน้าบ้านได้ด้วยนะหลังจากไฟแนนซ์ผ่านนะครับถ้าจะจัดสดซื้อสดนะครับไม่ติดนะ คันนี้ผมว่าคุ้มเลยเพราะออกห้างป้ายแดงเนี่ยเกียร์ออโต้ตัว Mid เนี่ย Z Edition นี่เกือบ 800,000 เลยคุณผู้ชม คันนี้เหลือ 469,000 บาทนะราคาถูกกว่าอีโก้คาร์อีกคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวหรั่งขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่แน่นอนนะครับในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆครับ